วันนี้เรามาพูดถึงประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดในสมองที่ตีบแตกตัน หรือถ้าเราเรียกกันทับศัพท์ง่ายๆก็คือภาวะสโตรกนะคะ ซึ่งถ้าช่วยเหลือแล้วก็ดูแลกันทันนะคะ ภายในระยะเวลา สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาที หรือถ้าให้ดีช่วยให้เร็วกว่านั้น อัตราการหายนะคะ สภาพร่างกาย การฟื้นฟู การช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะดีกว่านั้นขึ้นไปอีกค่ะทำไมเส้นเลือดในสมองถึงต้องมีการแตก การตีบ และการตันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ หนึ่งก็คือตามพยาธิสภาพของหลอดเลือดนะคะ เมื่อมีอาการผิดปกติของระบบประสาทที่เกิดขึ้นจากการที่เนื้อสมองขาดเลือดนะคะ หลอดเลือด ไปเลี้ยงสมองน้อยลงจากการตีบ อุดตัน หรือแตก ก็ส่งผลให้เนื้อสมองถูกทำลายได้นะคะ ถ้านานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาการที่แสดงแน่นอนค่ะ อัมพฤกษ์อัมพาตแน่นอน หลอดเลือดสมองนะคะ เป็นอวัยวะสำคัญนะคะ ที่ไปช่วยเลี้ยงส่วนต่างๆ และช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวนะคะ การพูด การมองเห็น การหายใจนะคะ การเดินนะคะ ถ้ามีอาการเกิดขึ้นมักจะมีอาการหน้าเบี้ยวแขนขาชาอ่อนแรง พูดไม่ชัด พูดไม่ออก การมองเห็นผิดปกติ ยกศีรษะก็ไม่ได้นะคะ ยกแขนยกมือก็ไม่ได้ เวียนศีรษะเดินเซนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ ถ้าใครรู้ว่าตัวเองมีโอกาสเสี่ยงก็พยายามเช็คบ่อยๆนะคะ สำหรับใครที่มีโอกาสเป็นเส้นเลือดในสมองบ้าง ก็มีตั้งแต่ผู้ที่อายุมากกว่า สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ มีปัจจัยเสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่มคนที่สูบบุหรี่ดื่มสุรา ความดันโลหิตสูงไขมันสูงอ้วน ขาดการออกกำลังกาย เป็นโรคเบาหวาน หลอดเลือดส่วนปลายมักมีปัญหานะคะ มีมึนชาปลายมือปลายขาบ่อยนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะ รวมถึงผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเคยเป็นหลอดเลือดในสมองค่ะ ก็ควรตรวจสุขภาพทุกปีนะคะ แล้วก็ปรึกษาแพทย์ อาการเส้นเลือดแตกเฉียบพลันมักแขนขาอ่อนแรงนะคะ อาจจะเป็นครึ่งซีก ซีกใดซีกหนึ่ง ถ้าเราเป็นสมองแตก โดยเฉพาะเส้นเลือดในด้านซ้าย มือขวา แล้วก็กล้ามเนื้อใบหน้าด้านขวาก็จะมีปัญหาทันทีค่ะ แต่ถ้าเป็นสมองแตกนะคะ เส้นเลือดมีปัญหาด้านขวา พยาธิสภาพจะเกิดทางด้านซ้ายทันทีนะคะ การมองเห็นก็จะผิดปกติพูดก็ไม่ชัดนะคะ แล้วก็ยิ้มลองให้ทดสอบยิ้มดูนะคะ ทำ โอ อี ก็ได้ปากจะเบี้ยวทันทีนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ อย่าให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวนะคะ ให้นั่งทรงตัวนิ่งๆนะคะ เพื่อรักษาระดับความดันนะคะ แล้วก็พยายามพูดผ่อนคลายไม่ให้คนไข้ตื่นกลัวและเรียกเรียกรถโรงพยาบาลมารับระบุ ระบุกับรถโรงพยาบาลด้วยนะคะ ว่าสงสัยเส้นเลือดในสมองจะไม่ตีบไม่แตกก็ตันค่ะ เพราะอาการปรากฏชัดเจนนะคะ แล้วก็อยู่ที่ไหนตอนนี้คนไข้รู้สึกตัวดีไหมก็รายงาน อาการไปให้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนคนคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงค่ะ เส้นเลือดในสมองนี่มีโอกาสทั้งตีบทั้งตัน และแตกมากกว่าคนปกติถึง ห้า เท่านะคะ สองถึงห้า เท่า และถ้าสามารถควบคุมความดันได้นะคะ ก็ลดโอกาสเสี่ยงลงได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากการลดความเสี่ยงลง เราก็ต้องควบคุมอาหาร ลดอาหารที่มีไขมัน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานยาที่คุณหมอสั่งนะคะ แล้วก็ไปตรวจพบไปตรวจหรือไปพบแพทย์เมื่อมีอาการผิดปกตินะคะ หรือแพทย์นัดนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุหกล้ม มีโอกาสเส้นเลือดในสมองแตกไหม แน่นอนค่ะนะคะ เพราะอยู่ๆก็อาจจะทำเลือดออกในสมองได้นะคะ กะโหลกศีรษะเนี่ยอาจจะมีอาการแตกร่วมนะคะ ก็ต้องเข้ารับการรักษาอย่างระมัดระวังนะคะ แต่พยายามพูดผ่อนคลายอย่าให้คนไข้ตื่นตกใจ แล้วก็เรียกคนไข้ให้รู้สติอยู่เสมอนะคะ ส่วนเส้นเลือดในสมองที่ ตีบแตกตันเนี่ยหรือมีปัญหาเนี่ยเป็นอัมพาตทุกรายจริงไหม บางคนเป็นเพียงแค่ชั่วคราวนะคะ บางคนหายได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มี บางคนเนี่ยบอกว่าเป็นปีแต่ถ้าเราฟื้นฟูดีให้ยาดีนะคะ แล้วก็จุดที่เส้นเลือดแตกไม่ไปกดจุดสำคัญนะคะ ก็จะมีภาวะสมองขาดเลือดแค่ชั่วคราวเท่านั้น ผู้ป่วยก็จะมีอาการไม่มาก ได้ฟื้นฟูทำกายภาพบำบัด รับประทานยาอย่างต่อเนื่องก็จะหายได้ภายใน สาม เดือน หก เดือนเลยนะคะ เราประเมินความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองได้นะคะ ก็เขาเรียกว่า stroke screening นะคะ โดยการตรวจวิธีนี้ก็จะเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงนะคะ ในกลุ่มที่ เช่นครอบครัวเคยมีประวัตินะคะ หรือผู้ป่วยมีโรคประจำตัวเรื้อรังเยอะ แล้วบางครั้งทานอาหารก็มีอาการสำลักง่าย สะอึกง่ายนะคะ ยิ้มก็ปากเริ่มเบี้ยวนะคะ แล้วก็มีบ่นปวดหัวบ่อยๆ เราก็ตรวจต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า การตรวจหลอดเลือดแดงด้วย การตรวจหลอดเลือดแดงสมองด้วยคลื่นความถี่สูง การตรวจหลอดเลือดแดงบริเวณคอนะคะ ก็ช่วยเช็คได้ด้วยคลื่นความถี่ความถี่สูง การตรวจโดยใช้คลื่นเสียงความถี่สูงนะคะ cardio echocardiography นะคะ ก็ช่วยได้ค่ะ พอมาถึงโรงพยาบาลแล้วโอกาสที่จะหายสูงไหมสูงมาก เพราะว่าหมอจะทำการประเมินอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ถ้าหมอสมองมาเช็คแล้วก็ประเมินอาการได้นะคะ ภายใน สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ หลังเกิดอาการผู้ป่วยจะดีขึ้นอย่างน้อยนะคะ ที่รับประกันได้เลยนะคะ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาการจะใกล้เคียงความ ปกตินะคะ ที่จะฟื้นฟูแล้วก็หายขาดได้นะคะ ส่วนโรคหลอดเลือดสมองควรอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพที่เกิดขึ้นรอยโรคแล้วก็จุดที่เลือดออกนะคะ ถ้าไปกดจุดการหายใจก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ เพราะว่าหายใจเองไม่ได้นะคะ ถ้าไปกดจุดการเคลื่อนไหวนะคะ แขนขาอ่อนแรงก็ต้องอยู่โรงพยาบาลนานหน่อยนะคะ เช่นการพูดไม่ชัดอย่างนี้นะคะ ก็ต้องมีการให้ยาประเมินยาแล้วก็ฟื้นฟูทำกายภาพบำบัดนะคะ ถ้าผู้ป่วยมีความรุนแรงมากจนขยับแขนขาก็ไม่ได้นอนติดเตียง ต้องนอนโรงพยาบาลนาน มากขึ้น แต่ระหว่างนี้นะคะ เราก็ต้องระวังแผลกดทับนะคะ การติดเชื้อในปอดทางเดินปัสสาวะนะคะ แล้วก็การเกิดลิ่มเลือดอุดตันตามแขนขาหลอดเลือดดำนะคะ ถ้าอยู่โรงพยาบาลนานๆมีโอกาสติดเชื้อทางเดินหายใจก็ค่อนข้างสูง ติดเชื้อที่แผลก็สูง ติดเชื้อจากการใส่สารน้ำทางหลอดเลือดดำก็สูงนะคะ การฟื้นฟูผู้ป่วยก่อนกลับโรงพยาบาลเป็นส่วนสำคัญมากค่ะ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือผู้ดูแลผู้ป่วยนะคะ จะต้องทำความเข้าใจและช่วยเหลือผู้ป่วย เพราะผู้ป่วยยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ผู้ป่วยเขาก็พยายามจะไม่เป็นภาระของเรานะคะ ดังนั้นการฝึกเบื้องต้นนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยให้ถูกที่ถูกทาง ก็จะลดการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้ และทำให้ผู้ป่วยหายเร็วด้วยค่ะนะคะ การทำกายภาพบำบัดนะคะ ที่นักกายภาพบำบัดสอนที่โรงพยาบาล แล้วก็เราก็สอบถามนิดนึง อาจจะบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้ก็ได้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะถูกวิธีถ้าต้องกลับมาทำที่บ้าน เพื่อฟื้นฟูให้ผู้ป่วยเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมศักยภาพการคืนตัวของกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ให้ลีบไม่ให้ข้อติดขัด และทำให้หายเร็วขึ้นได้ค่ะ ส่วนหลักการที่สิบนะคะ การดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดหลังการรักษาจากกลับบ้านแล้วนะคะ ก็คือจำเป็นมากๆนะคะ ถ้าได้รับการผ่าตัดก็ดี ได้รับการให้ยาก็ดี ได้รับการทำกายภาพบำบัดก็ดีนะคะ สิ่งสำคัญก็คือการให้กำลังใจผู้ป่วย แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ป่วยได้รับประทานยาให้ครบ อาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่ป่วยอยากทานถ้ามีประโยชน์ก็สนับสนุนได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ การทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ปรึกษาแพทย์อย่างสม่ำเสมอ เป็นข้อมูลสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยหายเร็วขึ้นนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ เป็นข้อมูลดีๆสำหรับการส่งเสริมและแก้ไขภาวะเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันนะคะ ภายในระยะเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ หมอหมออยากขีด deadline ไว้อย่างนี้ เพราะว่ามีโอกาสช่วยให้หาย แล้วก็ลดภาระของคนที่ดูแลนะคะ เพราะว่าคนดูแลเนี่ยต้องทุ่มเทเป็นอย่างมากนะคะ ภายใน สาม ชั่วโมงเนี่ยควรถึงหมอ ถึงมือหมอ ถึงทีมแพทย์นะคะ ถ้ามีอาการที่หมอปอกล่าวไว้ดังกล่าวข้างต้นนะคะ เพื่อปกป้องทั้งตัวเองด้วยก็คือเราผู้ดูแลนะคะ ล่นระยะเวลาการรักษาลงไปนะคะ ให้ผู้ป่วยฟื้นคืนได้เร็ว บางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นภาวะเครียดของคนไข้เองนะคะ มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นจากหลายๆอย่างนะคะ ที่ไม่สามารถบอกได้ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้ผู้ป่วยมีภาวะตรงนี้เกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ ภายในระยะเวลา สาม ชั่วโมงท่านต้องถึงมือหมอ แล้วต้องเป็นหมอที่เฉพาะทางเกี่ยวกับโรคสมองและโรคหัวใจให้ได้นะคะ เพื่อใช้ยาให้ถูกต้อง ก็ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นข้อคิดดีๆ ติดตามกันได้ค่ะ Hug Health and Herb นะคะ สวัสดีค่ะ